วันนี้ลมหนาวหนาว อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe ครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆ ไม่มีแดดเลย เห็นเขาว่าหลัง วันวาเลนไทน์วันที่14จะมีอากาศหนาวหนาวจริงๆด้วยนะครับ อยู่กับเครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน พี่อ้อยมีเมนูหรือยังครับ มีแล้ว
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ อากาศหนาวขึ้นไหมพี่อ้อยว่า
เย็น แปลกอะ
3-4 วันก่อนยังอากาศร้อนๆอบอ้าวนะครับ
อยู่ดีก็เย็นขึ้นเลย
ใช่ นี่ภายในร้านพี่อ้อยนะครับ ก็จะมีเครื่องทำกาแฟเครื่องปั่นนะครับนี่อันนี้พี่อ้อยใช้เป็น 1,800 วัตต์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ก้านปั่นเล็กอันนี้ฝาเขียวๆนี้ก็จะมีกาแฟโบราณเนสกาแฟโกโก้อะไรประมาณนี้นะครับ เผือกหอมแคนตาลูปนี่ฝาแดงๆนี่โอวัลติน ด้านบนนี้ก็จะเป็นไวท์มอลต์นะครับ ด้านในพี่อ้อยมีป้ายเมนูด้วยนะ เอาไว้แบบดูตัวเอง <laughs> เวลาจำราคาไม่ได้พี่อ้อยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นซอสต่างๆ แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้ ชาเขียวแล้วก็ชาเย็น สูตรจากทางร้านนะครับ ตอนนี้พี่อ้อยแบบผสมเองเลย กล้องผมค้างเลยพี่อ้อย <laughs> ขาจับกล้องเป็นอีกแล้ว
ว่าอยู่ทำไม
เป็นเอียงๆใช่ไหม
หันไป งอก แต่กรมอุตุก็แจ้งอยู่นะคะว่าหลังวาเลนไทน์ อากาศจะเย็นลง
ครับ ตอนนี้เป็นเวลาแบบสายแล้วนะครับ แต่อากาศนี่เหมือนเช้าเลยนะ
แต่ชอบนะคะมันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนเนาะ
ที่ผ่านมาแบบอุ้ยเหมือนอบเหมือนโดนอบเลย
ครับ
แต่ก็ได้ขายน้ำ แต่ก็รอ
<laughs> หลายคนบอกวันที่14วาเลนไทน์ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่วันที่16นี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ <laughs>
วันรวยค่ะวันรวย
กะ กะรวยด้วย วันที่16
วันรวยวันเฮง
คือเข้าไปในเฟซนี่มีแต่คู่เลยนะครับโพสต์มา <laughs> หลบไม่ได้เลย หลายท่านเนาะก็โพสต์รูปคู่ รูปครอบครัวไปนะครับ
เลเวอร์เลยใช่ไหม
บางท่านไม่ได้มีแฟนก็มีความรักกับครอบครัวพ่อแม่อย่างนี้ วันที่14สมัยก่อนเนี่ยเขาติดสติกเกอร์รูปหัวใจกันนะพี่อ้อย
อ่า
ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ายังเป็นไหม
มีใครได้หัวใจ
เต็มตัว
โอ้นะ มีนักเรียนดูแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ได้หัวใจเต็มเสื้อ
ถ้ามีนักเรียนดูพี่อ้อยใช่ไหม
ถ้ามีนักเรียนดูได้หัวใจเต็มเสื้อแน่
ครับ แป๊บเดียวพี่อ้อยปาไป3
ๆลาเต้ลาเต้ค่ะ
เมนูแล้ว
แต่อากาศแบบนี้ดีนะคะสบายตัวดี สบายตัวมากเลย
อันนี้เขาเรียกว่าก้านอะไรครับพี่อ้อยก้านที่พี่อ้อยคั่วกาแฟตะกี้
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่
ก้าน
พี่อ้อยเห็นเขาใช้แล้วมันดูน่ารักดี
อ๋อ เขาทำมาแบบเฉพาะกับกาแฟไหมพี่อ้อยหรือทำอย่างอื่นได้อยู่
ได้ค่ะตัวไหนที่แบบว่าเราอยากเอาไป
เอาไปตีไข่เจียว
เอา ไม่ได้ มันเส้นเล็กไป
<laughs> ไม่ได้ อ๋อเส้นเล็กไป
ใช่ค่ะมันเส้นเล็กๆเอง
อืมเนี่ย
เกลี่ยกาแฟไหมคะ
ครับ อ๋อลืมถ้าคั่วจะใช้กับ บ้วนปาก <laughs> ใช้คำผิด ชีวิตเปลี่ยน กลิ่นหอมกาแฟจังเลย
ของ ขอพี่ชาจ้า ค่ะ ได้ค่ะทันค่ะ
วันนี้ผมเอาอันนี้มาด้วยนะพี่อ้อย กลัวจำไม่ได้ก็เลยแคปหน้าจอไว้เป็นคำถามนะครับจากเดี๋ยวพี่อ้อยรับออเดอร์ก่อนนะครับ
ชาไทยเย็นหนึ่งชาเขียวเย็นหนึ่ง
ทุกวันนี้มีสั่งออนไลน์ด้วยเนาะ สั่งแบบ ไม่ต้องอยู่หน้าร้านก็สามารถส่งถึงบ้านได้นะครับเดี๋ยวพี่อ้อยแวนไปส่งแล้วก็ทางร้านพี่อ้อยมี Foodpanda แล้วก็ Grab ด้วยนะสามารถสั่งผ่านแอปได้เลยนะครับร้าน Coffee Cha Cafe เป็นคำถามแป๊บหนึ่งแคปไว้ <coughs> เผื่อลืมเพราะว่ามาถึงร้านพี่อ้อยแล้ว มาไอ แล้วจำไม่ได้นะครับ เป็นคนความจำสั้นมาก นี่ผมก็เลยแคปหน้าจอไว้นะถามพี่อ้อยว่าเมนูปั่นจำเป็นต้องใส่ผงปั่นไหมครับ ไหมคะ
ผงปั่นเป็นตัวที่ช่วยให้ละลายช้าค่ะถ้าพี่อ้อยแนะนำคือ ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเรามาซื้อหน้าร้าน คือลูกค้าซื้อแล้วก็ลูกค้าก็กินเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบจัดส่ง Delivery ไม่ได้กินนะตอนนั้น คือแนะก็ใส่ได้นะคะ
ครับ
ก็ใส่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ละลายช้าเวลาจะส่ง Delivery ถึงลูกค้าก็จะยังแบบ ไม่ละลายเหมือนปกติที่ไม่ได้ใส่ แต่ถ้าจะลดต้นทุนเลยไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องนั้น
ครับ แต่เท่าที่ผมดูพี่อ้อยใส่พี่อ้อยจะใส่แบบเมนู Delivery ทางไกล
Delivery ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ช่วงอากาศร้อนจัดๆใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะถ้าร้อนมากมาก
อืม
ถ้าร้อนมากๆนะคะ
ครับ
หรือว่า เพื่อนลูกค้าฝากซื้อสมมติว่าลูกค้ามาซื้อหน้าร้านหลายๆแก้วแบบนี้นะคะ
อืม
แต่มาแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้แล้วมีปั่นพี่อ้อยก็ใส่ให้ไป
ครับ แล้วผงปั่นเนี่ยหาซื้อได้ยากไหมพี่อ้อยหรือหาซื้อง่ายอยู่ตามร้านทั่วไป
ทุกวันนี้หาซื้อได้ตามห้างแมคโครแล้วค่ะ
อ๋อ
หาซื้อได้เลย
อืม
ผงปั่นผงสมูทตี้
ครับ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
หลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
เลือกดูเนาะ ชอบแบรนด์ไหน
แต่ส่วนใหญ่คนนิยมก็จะเป็นลองบี
ครับ
มีหลายคนถามมาเนาะทางแชทก็มีถามว่ามาทางแชท
ครับ
ว่าจำเป็นต้องใส่ไหม
อ๋อ ถ้าอยากได้แบบที่พี่อ้อยเป็นผงปั่นที่พี่อ้อยใช้ก็สอบถามทาง Facebook พี่อ้อยได้นะครับ
ได้ค่ะ
ผมจะขึ้นลิงก์ให้กดเข้าง่ายๆที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับ
สรุปคือผงปั่นเหมาะกับงาน Delivery นะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าแบบว่า หน้าร้านแบบ ไม่ซีเรียสเรื่องต้นทุนอยากใส่ให้แบบ ละลายช้าเนียนๆลูกค้าดื่มสบายๆก็ใส่ได้
ครับ
เหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องต้นทุนนะคะ
ครับ แต่โทนี้พี่อ้อยไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าอากาศวันนี้หนาว
อากาศวันนี้เย็นค่ะ
<laughs> อากาศเย็นเลย
เย็นปิ๊บ
ว่าแล้วกี่องศานะดูก่อนนะครับ 20 องศาครับพี่อ้อย
อืม
20 องศาครับวันนี้
ชอบเนาะอยากให้เมืองไทยแบบอากาศประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ไหม 3 วันก่อนทุกคน 33 องศานะครับ <laughs> ร้อนนี่ตับแทบจะออกมาเดินแล้ว <laughs> ตับแลบ
มันอบเนาะมันแบบ แค่นั่งเฉยๆก็แบบร้อนผิวเหมือนผิวออกแสงได้
เหมือนไหม
เหมือนอะไรเอ่ย
มีหน้าละเด็กนักเรียนขำเวลาพี่อ้อยบีบอันนี้ใกล้จะหมด
ไม่บอกน้องไหมค่ะบ่ได้โตดเด้อ
<laughs> แก้วนี้กาแฟสดคืออะไรครับพี่อ้อย
อ่ะลาเต้จ้ะลาเต้ปั่น
ลาเต้
เดี๋ยวรอปั่น
ครับ ช่วงนี้สบายสบายหน่อยเนาะพี่อ้อย
ค่ะ
ลูกค้าไม่แน่นมากนะ สาย
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็น สายสั่งโทรสั่งแล้วค่ะพักหลังๆก็คิดอยู่นะว่าเราทำช้าจริง
ๆครับ <laughs>
อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะไม่ได้เล่นมุก
ลูกค้ารอหน้าร้านไม่ไหว
เพราะว่า ร้านพี่อ้อยมันเป็นแบบนี้เนาะมันก็ร้อน
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีดี ไม่มีแดดเลย ผมรู้เลยบรรยากาศแบบนี้รอบ เช้าเช้านี่คงแบบกินกาแฟกันฟินน่าดูเนาะ
ฝนตกทางไหนเนาะถ้าอากาศอย่างนี้ต้องมีที่ฝนตก ฝนตกภาคไหน
รายงานด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าเล่าสู่กันฟัง
ครับ
รายงานเหมือนผู้ประกาศข่าวประกาศสภาพอากาศ เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ลูกค้าเป็นชาเขียว อันนี้ก็เป็นออเดอร์จัดส่งนะคะถ้ามีปั่นปกติพี่อ้อยก็จะใช้ผงปั่นอย่างที่ตากล้องแจ้ง แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนเลย อากาศ เย็นสบายมาก แล้วก็ไม่ใช้ก็ได้นะคะ อันนี้นมสดโอริโอปั่นนะจ๊ะ มีออเดอร์เยอะเลย
ตะกี้เห็นน้องเก่งขับรถผ่าน ทาแป้งขาวเปิ้นเวินอยู่
น้องชอบแบบทาแป้งน่ารักเลยเหมือนเด็กน้อยอะพ่อเนี่ย
<laughs> ว่าจะแซวอยู่ ไปเล่นไหนไม่รู้ทำงานนะทาแป้งขาวเปิ้นเวินนะ
ทาแป้งเหมือนเล่นสงกรานต์ คิดออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ทาแป้ง
ถ้าทาอยู่ในห้องอ่ะก็จะเป็นสีพอดีนะ ใช่ไหมครับพอออกแดดแล้วมันก็จะจ้าไปหน่อยเพราะว่าห้องมืด <laughs> ผมก็เคยเป็นนะ
บูลลี่น้อง
ไม่ผมก็เคยเป็น
พี่อ้อยก็เคยปัดแก้มนะคะในที่มืด
บาดแก้วในที่มืด
ปัดแก้มในที่มืด
พอออกมา
ว่าเป็นแก้มลิง ก็ อยู่ในที่มืดเนาะมันก็ไม่เห็นแสงก็ปัดเอาปัดเอาสีไม่ออกสักทีคิดว่าสีไม่ออก อันนี้เม็ดกาแฟนะ จ้า เมื่อเช้าลูกค้าก็มาเจอปกติจะกินกาแฟสด เห็นสีในกาแฟแล้วแบบ โอ้สีน่ากินจังเลย ก็เลยสั่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นสั่งเนสกาแฟไป
อ๋อ ลองดูใช่ไหมเปลี่ยนรสชาติ
แต่ไม่รู้จะเอาลูกค้าอยู่ไหมเพราะว่าปกติลูกค้าจะกิน
ครับ <chuckles>
กาแฟสดนะคะ
ครับ สั่งได้นะครับ
จ้ะ
ถ้าติดคิวก็สั่งได้นะครับ
อะไรนะคะ นี่ นี่
ต่อกับเมนูที่ทำค้างไว้
ต่อกันเลย
พี่อ้อยมี บางที่บอกว่าหานมเมจิไม่ได้
ใช่ค่ะมันจะเป็นช่วงขาดตลาดของเขาไอ้นมเอ็มมิวฝาดำได้นะคะ
อืม อ๋อครับ
มันเป็นช่วงขาดตลาดนะคะบางที ของพี่อ้อยก็ไม่มีด้วยบางครั้ง บางครั้งนี่ต้องแบบวิ่งหาร้านประมาณ ทุกห้างอะค่ะทุกห้างทุกร้านที่มีอะวิ่งหาหมดเลย
อ๋อ บางทีฝาดำก็ขาดตลาด <chuckles>
ขาดตลาดทั้งสองนี้คือ
ใช่ไหมครับ
ต้องจำใจใช้นมปกติไปก่อนนะคะ
อืม อันนี้เป็นคำถามแบบจากผู้ชมทางบ้านนะครับ พอจำได้
ก็ต้องเป็นขวดเล็กไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่า ถ้ามีให้เลือกขวดเล็กเราก็ต้องจำเป็นต้องเอาขวดเล็กไปก่อนถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะนะคะ ถ้าแกลลอนไม่มีเนาะ
ครับ
บางครั้งพี่อ้อยก็เป็น หาแกลลอนไม่ได้พี่อ้อยก็ใช้ขวดเล็กไปก่อน
ใช่อยู่ร้านหน่อยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นนมสดโอริโอปั่นนะครับ ไม่ได้กินอะไรมานี่มา ถ่ายร้านพี่อ้อยนี่หิวอีกแล้วนะครับ <chuckles>
หิวตลอด
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย ถ้าเกิดว่ากินน้ำแบบนี้ทานเข้าไปแล้วก็จะไม่หิวข้าวนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกัน
สั่งได้นะคะ
อันนี้เป็นจากหน้าร้านใช่ไหมครับ
จ้ะชาเย็นหวานน้อย
นี่แหละลูกค้าก็เลยสั่งเผื่อเวลาพี่อ้อยไว้ ก็เลยโทรสั่งไว้เผื่อพี่อ้อย มีคิว โหชาเย็น กลิ่นหอมดีจริงๆ
จำเป็นต้องเก็บหน้าร้านก่อนนะคะ ว้าว 30 บาทนะ คุณค่ะ ได้ปั่นจ้า
ตั้งแต่วันนั้นผมลืมกดเทอัด คลิปพี่อ้อยผมก็เป็นพะวงมาตลอดเลย
จ้องตลอดเลยใช่ไหมคะนี่เช็คตลอด
จ้องตลอด ใช่ผมหลอนไหมพี่อ้อย
ต้อง save ตัวเอง
ถ้าถ่ายแล้วไม่ได้กด บันทึกนี่แบบงานหยาบเลยนะครับ
บางจังหวะมันย้อนไม่ได้ไงคะ
ใช่
เมนูดีๆอย่างนี้มันย้อนไม่ได้
อาจ <laughs>
ซีเรียสไง
ซีเรียสเลย แต่ก็คิดไว้ในใจอยู่อ่ะถ่ายพี่อ้อยใหม่ก็ได้นะครับ
ใช่
เมนูต่อ
แต่พี่อ้อยไม่ชงใหม่นะ
<laughs> ก็ต้องแบบเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งต่อไปไปเลยอย่างนี้เนาะ
พี่อ้อยไม่ชงใหม่เด้อ
ใช่
อันนี้ลาเต้ปั่นนะคะ
วันนั้นผมเบลอเลยพี่อ้อย
ละมุนมาก
<laughs> เป็นเมนูอะไรนะพิเศษพิเศษนี่แหละ
อืม
ชา
ก็ถามเราถามนู่นถามนี่เนาะเราก็ตอบไป
อ่า
ที่ไหนได้ลืมกดเอง
หน้าจืดเลยวันนั้น
ชีวิต ชีวิตมาก
น่าจะเป็นชาเขียวมัทฉะแล้วก็ mix berry นะครับวันนั้น
โอ้เมนูเด็ดเลย
ใช่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอกาสหน้านะครับ ลูกค้า สั่งมาได้
เองต่อไปก็
<laughs>
สั่งกินเองเลย
ผมไม่ถนัด mix berry นะ
โทษ โทษฐานที่ตัวเองลืมเนี่ยนะ
<laughs> ผมชอบแบบเมนูสตรอเบอรี่สมูทตี้อะไรประมาณนี้นะ
สีชมพู
ใช่ ลาเต้ปั่น อันนี้เป็นลาเต้เย็นใช่ไหมครับ
จ้า
ลาเต้เย็น
เย็นด้วยสั่งด้วย
เย็นด้วยปั่นด้วย จริงๆก็เตรียมคำถามมา อยู่นะครับพี่อ้อย แล้วก็เห็นพี่อ้อยทำแล้วบางทีเราก็ ไม่สามารถแทรกได้ เพราะพี่อ้อยต้องทำสมาธินิดนึง
ขอบคุณ
ขอบคุณคำถามดีๆด้วยนะครับทุกท่าน
คุณคำถามนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ
พูดเลื่อนลอยนะ พูดไม่ประติดประต่อเนื่องจากว่าต้องหันไปทำงานนะคะขออภัยด้วย
ใช่
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมร้านพี่อ้อยแล้วก็มีคำถามอะไรที่สงสัยก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะ ดูแล้วก็ เอามาตอบด้วยกันทีเดียวเนาะจะได้ความรู้ไปด้วยกันนะคะ
ครับ
เหมือนคำถาม ผงปั่นวันนี้เนาะ จะได้ความรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณออเดอร์ที่อุดหนุนด้วยกันมาตลอดเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใช่ค่ะอุดหนุนกันมานะ
ครับ
6 7 8ต้อง8แก้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค รอบที่แล้วตากล้องไม่ได้มาถ่ายเนาะ เหมือนเดิมค่ะ
ยังไงพี่อ้อย
ลืมอีก1 แก้ว
<laughs>
ต้องตามไปส่งลูกค้าอีกทำไมชอบลืมออเดอร์ลูกค้าเจ้าประจำจังเลยลูกค้าเลยจะโมโห
ลูกค้าเลยจะว่าพี่อ้อยแกล้ง <laughs> นี่คือไม่ได้ลืมเจ้าอื่นเลยใช่ไหมลืมแต่เจ้านี้เลยใช่ไหมพี่อ้อย
งงมากว่าทำไมลืมเจ้าเดียว ว่านับดีแล้วนะคะจะออกไป
ได้วิ่งกลับไปส่งใหม่ใช่ไหมครับ
กลับไปส่งค่ะต้องรับผิดชอบเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณออเดอร์นะคะ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับร้านพี่อ้อยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวพี่อ้อยจะขอตัวไปส่งออเดอร์สักครู่นะครับ
วันนี้จะนับอีกสัก5 รอบ
<laughs> แล้วค่อยกลับมาลุยออเดอร์ต่อนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
สวัสดีครับ